สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีกุมทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของปักษ์แรกเดือนมีนาคม 2566 ค่ะ เพื่อนๆชาวราศีกุมค่ะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มกราคมไปจนถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทย หรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้นะคะ อย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นรับชมกันด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ มาเริ่มต้นกันนะคะ ในส่วนของพลังงานในช่วงที่ผ่านมาของชาวราศีกุมค่ะ ที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไร เจอกับสถานการณ์ไหนมาบ้างนะคะ Ace of Swords นะคะ แล้วก็ Seven of Wands นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกุมนะคะ มีพลังงานในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ การตัดสินใจในสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตนะคะ ในด้านหน้าที่การงานในเรื่องของการฝ่าฟันอุปสรรคนะคะอาจจะมีในเรื่องของการ เริ่มต้นทำธุรกิจการงานนะคะ เรื่องของการซื้อเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ย ประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานได้มากขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณทุ่มเทในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้นะคะ เพื่อที่จะสะสมประสบการณ์นะคะทำให้คุณมีความก้าวหน้านะคะ โดดเด่นในเรื่องของอาชีพการงานของคุณนะคะ ใครบางคนบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของการกู้ยืมด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งคุณก็นำในทุนตรงนี้เนี่ยมาบริหารจัดการในการพัฒนาตัวเองได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับที่ผ่านมาของชาวราศีกุมนะคะ เรามาดูกันนะคะในส่วนของพลังงานจากไพ่ Moonology ค่ะ ไพ่ Moonology อยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมของคุณในช่วงของปักษ์แรกเดือนมีนาคมนี้นะคะ ไพ่หล่นออกมานะคะ Take time to breathe out ค่ะ ที่ผ่านมาคุณน่าจะทุ่มเทนะคะ เหนื่อยกับในเรื่องของการเพียรพยายามในการอดทนนะคะ ในการที่จะสร้างฐานะหรือเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ก็เครียดมาเป็นเวลานานนะคะ ในตอนนี้นะคะ ตัวคุณนะคะ ต้องการการพักผ่อนนะคะ โฟกัสกับสิ่งที่เป็นความสุขของตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการอยู่บ้านเงียบๆสักระยะหนึ่งนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ ทำในสิ่งที่คุณชื่นชอบ สิ่งที่คุณรักนะคะ หรืออาจจะทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้คุณได้ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการดูหนังฟังเพลง หรือการทำงานศิลปะนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการนั่งสมาธินะคะ ออกกำลังกายก็ได้นะคะ คุณก็จะได้รับประโยชน์จากพลังงานในช่วงของปักษ์แรกเดือนมีนาคมได้อย่างเต็มที่ เพื่อที่คุณจะนำมันไป ปรับใช้ในด้านการทำงานการใช้ชีวิตของคุณต่อไปนะคะ เรามาดูกันนะคะในส่วนของการพยากรณ์ค่ะ ภาพรวมการงานการเงินของชาวราศีกุมในช่วงปักแรกเดือนมีนาคมนะคะ เป็นอย่างไร Ace of Swords นะคะ The Tower นะคะ แล้วก็ Eight of Wands ค่ะ โอ้ มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะกับคุณในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ในสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทนะคะมาโดยตลอดนะก่อนหน้านี้นะคะ มันเห็นผลลัพธ์เป็นความสำเร็จเป็นชัยชนะในรูปแบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึงนะคะ ใครบางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีการตัดสินใจที่จะโยกย้ายเปลี่ยนงานแบบกระทันหันด้วยนะคะอาจจะออกมาจาก comfort zone ที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะได้ทำด้วยนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีการ เริ่มต้นทำอะไรในชีวิตที่ตัวคุณเองคาดไม่ถึงว่าตัวคุณเองเนี่ยทำได้ดีนะคะ แล้วมันออกมาในรูปแบบที่ดีมากด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะพุ่งเข้าหาตัวคุณแล้วนะคะ ถ้าคุณทำธุรกิจนะคะ ลูกค้านะคะก็จะเข้ามาอุดหนุนคุณนะคะ ได้รับออเดอร์อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ส่วนใครที่เปลี่ยนงานนะคะ หรือรอการปรับย้ายตำแหน่งอยู่ ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในทิศทางที่ดีมากกว่าเดิมในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นผลตอบแทนผลลัพธ์ที่ดีสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ในความพยายามนะคะ ในการพัฒนาตัวเองของคุณที่มีมาต่อเนื่องสม่ำเสมอก่อนหน้านี้นะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคุณในตอนนี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าการเงินไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ อาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ที่คุณคาดไม่ถึงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้นะยังคงจะต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง แต่อย่างไรการเงินก็ยังคงดีอยู่นะคะ ยังคงมีรายรับเข้ามาอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องค่ะ เพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายเองก็มีมาโดยที่คุณไม่คาดคิดเช่นกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ save ได้ save นะคะ แล้วก็ งดฟุ่มเฟือยหรือว่าซื้อของชิ้นใหญ่ของมีมูลค่าโดยไม่มีเหตุจำเป็นจะดีที่สุดนะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ในด้านการงานการเงินประมาณนี้ เรามาต่อกันนะคะในส่วนของความรักค่ะ คนโสดชาวราศีกุมนะคะ ในปักแรกเดือนมีนาคมนี้ค่ะ เรามาดูกันว่าคุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้ทำความรู้จักกับใครบ้างไหมนะคะ Four of Wands นะคะ Four of Swords ค่ะ แล้วก็ King of Cups ค่ะ สำหรับคนโสดชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะมีในเรื่องของการปิดใจปิดกั้นนะคะ เพราะคุณอาจจะมีความกลัวความกังวลว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่จริงใจไหมหรือจะจบแบบเดิมเจ็บๆช้ำๆแบบที่คุณเคยเจอในอดีตหรือเปล่านะคะ ในการสร้างอนาคตในสร้าง สร้างความมั่นคงของคุณนะคะในระยะนี้เนี่ยมันส่งผลดีกับคุณในด้านของความรักด้วยเช่นกันนะคะใครบางคนนะคะแอบมองคุณมานานแล้วนะคะและเมื่อเขาได้เห็นนะคะว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณมีความผ่อนคลายนะคะเพราะว่าตัวคุณเนี่ยเริ่มที่จะมีความมั่นคงทางด้านการงานการเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะคนคนนี้จะใช้จังหวะโอกาสนี้ในการเข้าหาคุณนะคะแล้วเขาก็มาแบบเต็มรูปแบบด้วยนะคะในการแสดงออกนะคะเขามาในรูปแบบที่คุณเองก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เลยเพราะคุณอาจจะไม่เคยเจอความสัมพันธ์หรือการกระทำในรูปแบบนี้มาก่อนนะคะเปิดใจได้นะคะแล้วคุณจะมองเห็นว่าจริงๆแล้วคุณเองก็สมควรที่จะได้รับความรักและความสุขจากคนที่ดีๆเช่นกันนะคะแต่ในการพัฒนาความสัมพันธ์การมี commitment ในช่วงระยะของปักแรกเดือนมีนาคมนี้อาจจะยังมองไม่เห็นนะคะต้องใช้เวลาในการที่จะศึกษาเรียนรู้ดูใจกันไปก่อนนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเข้าใหม่ปลามันนะคะเป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะขอให้ดูกันในระยะยาวนะคะการกระทำที่สม่ำเสมอจะตอบคำถามในใจของคุณได้อย่างชัดเจนนะคะก็เรียกว่าชาวราศีกุมก็มีเสน่ห์มากเช่นกันนะคะเป็นช่วงขาขึ้นนะคะทั้งในด้านการงานการเงินแล้วก็ในเรื่องของความรักด้วยนะคะ เรามาต่อกันนะคะในส่วนของความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะชาวราศีกุมนะคะในช่วงปักแรกเดือนมีนาคมนะคะ เป็นอย่างไรบ้างในการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ The High Priestess นะคะ King of Pentacles นะคะแล้วก็ The Tower ช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะเปราะบางมากๆสำหรับชาวราศีกุมคนมีคู่นะคะเพราะว่าในเรื่องของการแสดงออกทางความรู้สึกนะคะกับความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนิ่งเงียบกันมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะไม่ได้มีในเรื่องของมือที่2มือที่3อะไรทั้งนั้นนะคะ จริงๆแล้วต่างคนต่างโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงมากจนเกินไปหน่อยนะคะจนลืมนะคะในการที่จะแสดงออกทางด้านความรู้สึกหรือในเรื่องของการสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอในการคิดเยอะคิดมากระแวงต่อกันในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นอุปสรรคที่ร้ายแรงมากๆเลยตรงนี้ต้องระวังมากๆว่าตัวคุณจะคิดมากจนเกินไปแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีการระเบิดออกมาได้นะคะตรงนี้ถ้าคุณรู้สึกสงสัยอะไรบางอย่างในด้านความสัมพันธ์ขอให้คุณเปิดใจนะคะเช็คดูดีๆก่อนว่าเขามีคนอื่นนะคะหรือว่าเขาแค่มุ่งมั่นกับเรื่องหน้าที่การงานของเขาเองหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วเนี่ย การพูดคุยกันในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงสำคัญมากๆเลยเพราะฉะนั้นเลือกที่จะคุยกันในจุดที่ใจเย็นกันทั้งคู่นะคะปรับเข้าหากันให้มากขึ้นนะคะหมั่นสื่อสารพูดคุยกันในสิ่งที่ดีแล้วก็ถนอมน้ำใจกันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไปได้ต่ออย่างราบรื่นในการที่จะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะในบ้านนะคะในห้องนอนนะคะหรือการชักชวนกันไปเที่ยวนะคะเปิดหูเปิดตาเปลี่ยนบรรยากาศให้กับความสัมพันธ์นะคะก็เป็นทางออกที่ดีด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีกุมในช่วงนี้นะคะส่วนใครนะคะที่ตกอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนไม่มีสถานะคลุมเครือนะคะหรือตกเป็นเบอร์1เบอร์2อะไรกันในช่วงนี้นะคะอาจจะมีในเรื่องของการที่ตัวคุณหมดความอดทนลงไปนะคะแล้วก็ปลีกตัวออกมาจากความสัมพันธ์นี้อย่างเงียบๆหรือบางคนไม่เงียบด้วยนะคะบางคนทิ้งระเบิดไปเบื้องหลังด้วยนะคะแล้วก็มีการแตกหักหักงอกันในเรื่องของความรู้สึกนะคะในด้านความสัมพันธ์นะคะก็อาจจะมีสถานการณ์ที่ว่าไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับชาวราศีกุมคนมีคู่ด้วยเช่นกันนะคะส่วนดวงชะตาของชาวราศีกุมเนี่ยจะออกไปในทิศทางไหนนะคะถ้าอยู่ในเนื้อเรื่องประมาณนี้นะคะอยากจะปรึกษาเป็นการส่วนตัวน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่าหน้าไพ่ตรงนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะเราไปต่อกันในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีกุมนะคะในช่วงนี้ ขอคำแนะนำค่ะ2ใบ ให้กับชาวราศีกุมนะคะ Three of Cups นะคะแล้วก็ Page of Cups ค่ะ ชวนเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรในชีวิตคุณนะคะไปทริปบุญนะคะทำบุญทำทานอะไรก็ได้ค่ะที่คุณถนัดนะคะถ้าจะให้แนะนำอาจจะเป็นการทำทานกับเด็กที่ด้อยโอกาสนะคะส่งของที่คุณไม่ใช้แล้วนะคะหรือจะเลี้ยงอาหารกลางวันนะคะนมผงน้ำดื่มอะไรก็ได้นะคะแล้วก็กลับบ้านมากรวดน้ำแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะจะช่วยทำให้คุณรู้สึกเป็นสุขใจมากขึ้นนะคะเป็นพลังงานที่คุณจะได้รับมาจากการทำบุญทำทานที่ดีมากๆนะคะ มาต่อกันนะคะในส่วนของเลขมงคลเลขนำโชคให้กับชาวราศีกุมในช่วงปักแรกเดือนมีนาคมค่ะ หมายเลข8หมายเลข8เลยนะคะ โอเคจะเป็นเลขเบิ้ลหรือเปล่านะคะสำหรับปักแรกเดือนมีนาคมนี้นะคะพลังงานของหมายเลข8นะคะเป็นพลังงานของดาวราหูโดยแท้จริงนะคะ ชาวราศีกุมในช่วงนี้จะบูชาสักการะพระราหูเพิ่มเติมเพื่อเสริมดวงชะตาของคุณด้วยก็ได้ และก็ด้วยพลังงานของหมายเลข 88 เนี่ยนะคะ จะช่วยผลักดันความกล้าในตัวคุณนะคะให้คุณสามารถที่จะมีพลังงานในการผลักดันตัวเองให้ออกมาจากสิ่งที่คุณเป็นทุกข์ใจนะคะ แล้วจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่สดใสมากกว่าเดิมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ Lucky Number ของคุณก็คือหมายเลข 88 นะคะ เรามาต่อกันนะคะในส่วนของ Angel Answer ค่ะ ไพ่ Angel Answer อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกุมนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้ Communicate clearly ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างที่บอกไปเลยนะคะว่าการสื่อสารนะคะ กับคนรอบข้างนะคะ ที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ แล้วก็ในด้านของความรักคนรักของคุณนะคะ คุณต้องพูดจาให้เคลียร์นะคะ ถนอมน้ำใจกันนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆในปักนี้สำหรับคุณนะคะ ถ้าคุณเครียดจากการทำงานนะคะ มีพลังงานที่ลบอยู่นะคะ พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะนะคะ ใจเย็นลงก่อนแล้วค่อยพูดค่อยคุยกันนะคะ ถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน ถ้าความสัมพันธ์นี้ไปต่อกันไม่ได้แล้ว อย่างน้อยก็ยังสามารถที่จะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรในชีวิตต่อไปได้นะคะ support แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมเสมอนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปค่ะแต่ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตด้วย เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ